สวัสดีค่ะ ทุกท่าน อรุณสวัสดิ์ยามเช้าตี 5เสียงอะไร เสียงตดอวะ นี่นะคะ ทุกท่านดูช้างเราแอบไปดูหมอลำมา <laughs> เพิ่งมานอนนะเนี่ย ไปดูหมอลำมาทั้งคืนนะนี่ ดูอะ หลับกันทุกเชือกเลยหมูดู อันนี้คือตี 5แล้วเนาะหมู เนี่ยเราจะตื่นไปดูหมอลำตอนเช้านะคะเพราะเมื่อคืนนี้ ไม่มีที่ยืนเลยเนาะหมู
อืม
ถ่ายคลิปสั้นหน่อยหมู มันมาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปสั้นหนูหลับกันทั้งซุ้มเลยนะดูน่ารักมากเลยหันตูดใส่กันหมดเลยดู นี่ อาหวา พี่ขวัญ เป็นสี่มุมเลยหนูน้ำอ้อยแม่น้อยนะคะดูหันตูดใส่กันเลย <laughs> น่ารักน่ารักไหม
น่ารัก
ดูท่านอนนะแต่ละเชือกนะคะดู นี่คือตี 5นะคะดูได้ยินเสียงหมอลำอยู่ไหมคะทุกท่าน นี่
หมอลำแค่ไหนจะหลับ
แสดงว่าเมื่อคืนนี้แอบไปดูหมอลำกันนะคะ แต่เรานี่ไปดูแล้วไม่ม
โอ้เอาวะวะ ไม่เอาวะวะ
ี ทำไม
ยกมือ
แล้ว <laughs> ยกมือว่า
ไม่ไม่ไม่
ผมไปดูมาครับนนท์ หมูไปดูไม่มีที่นอนเลยโอ้ไม่มีที่ดูเลยนะครับเมื่อยขาก็เลย กลับมาก่อนไม่ได้ดูอุ้งอิงเลย
เอา
อองแองได้ดูแต่อะไร
เอาเอง
ได้ดูแต่อองแอง โอ้ เอาวะ พี่ขวัญแม่น้อยน้ำอ้อยนะคะดู
สี่มุมเลย
ส่วนทางนี้ ตื่นแล้ว เนี่ยนอนนานแล้วนะแม่ออกมาห้องน้ำแป๊บก่อนหน้านี้แล้วก็เห็นนอนแล้ว แต่ตอนนี้คือสนิทจริงนะคะดู ปะ ช้างนอนเดี๋ยวเรา ไปแวบดูหมอลำเต้ยลาดีกว่าเนาะหมู ไปดูหน้าห้านว่า คนยังอยู่เยอะไหมปะ
ถ้าคนอยู่เยอะ แล้วก็ไปหาของกินไง
ของกินที่ไหนเขาเก็บร้านฮะเนาะเช้าแล้ว หลับสบายอ่ะเราอย่าไปกวนเขาให้เขาได้พักผ่อนเต็มที่เมื่อคืนเอาวะเอาวะ ว่าตื่นก่อนเขาเลย ว่าบอกว่าจะไปด้วยครับ ขอไปเต้ยลาด้วยขอไปเต้ยลาด้วย <laughs>
เอาผมไปด้วย
เอาผมไปด้วยครับ โอ้โหป่ะเดี๋ยวเชือกอื่นจะตื่นต่ออีกเดี๋ยวเราไปดูเขาเต้ยลากันก่อนจะเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไง ยังมีคนดูเยอะไหมเอาไหนเต้ยลายังไงเต้ยลายังไง
ลา ลา บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> เขาเต้ยลา
บ๊ายบาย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 
ไป ตอนนี้เรามาอยู่หน้าห้างแล้วนะคะ ตี 5กว่าแล้ว โอ้สาวหมอลำสวยมาก เราไม่ได้เจออุ๋งอิงนะคะ เพราะว่าต้องมาตอนเช้า ก็ยังเหลือผู้คนเยอะมากเลยนะ นี่ยะนี่สอดแจ้งนะสอดแจ้ง ตั้งแต่เริ่มต้นยังสอดแจ้งเลย โอ้ทรหดมาก ไม่น่านะ โอ้บอกว่าไม่ขอหน้าห้านนะคะ โอ้ตอนนี้ คนเริ่มออกไปหน้าเวทีเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าใกล้จะจบแล้ว มองใครไม่ออกเลยด้านบนเวทีนะคะ คนก็เริ่มเก็บสาดเก็บเสือแล้วนะคะ กลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่า แจ้งแล้วแจ้งแล้วสว่างแล้ว คนทยอยออกแล้วนะคะ เราจะอยู่จนกว่าเขาจะหยุดร้องเพลงนะคะตอนเช้า โอ้
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับกุญแจรถใครหายครับมารับได้ที่กองบริการนะครับ น้ำตาไม่ต้องถูกหักล้างเมื่อตายทั้งเป็น เธอเข้าสู่วิวาห์ก็เคยพบตาทั้งเช้าทั้งเย็น
เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะคะจะได้ถ่ายแล้วลูกโอ้เพลงมันมาอีกแล้วเพลงมันมาอีกแล้ว
ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยใหญ่
โอ้ทำไมมาง่วงอยู่นี่เนาะ เขาให้ไปหน้าห้าน
อีกคนนั้นพี่คิดถึงเขาจังในความฝัน
ลุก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 
เจ้าบอกไปเลย ไม่เคยแม้แต่ในความแพ้ สายตายังหา
เอาเร็วๆเห็นไหมสาวเข้ามานี่แล้ว
เธอ
ยังไม่ได้ถ่ายเลยเอา
เลี้ยวหาต้องจะมองใจว่าได้สักอย่างเธอบอก ใจแต่ฝันแต่ปีนั้นก็เพราะมีเขา
แล้วเอา
เป็นเงาอยู่บังใจไว้แต่ปานนั้นมันบ่มีเขานั้นบอกปันใจให้พี่เรื่องจริงจังสี่คือเจ้าบอก
ไปข้างนอกไปข้างนอก
ไม่เคยอยู่ในทางสายตา
โอ้อยากรำก็อยากนะ
นำมา
เออ
เจ็บอีหลีคืออาย
โอ้
อยากเจ็บจักเหตุแนวใด
เออ
จนถึงวันตายยืนยันคำนั้นรักเธอ
ถอยอีกถอยอีก เออเออเออ
เจ้า มาขอให้อายตัดใจ เธอไม่หาคนอื่นแน่เด้อ ไม่เลยอายบอกเคยลืมเธอ
เหมือนโดนบังคับเลยนะครับ
มันคงเสมอรักเธอไม่เคย
เอ
เปลี่ยน้ใจ
ย โอ้เอ้าโอ้โอ้ โอ้โหคนยังหนาแน่นมากนะคะ
ขอเก็บไว้คือหัวใจละเก็บไว้เป็นหนึ่งละถึงในใจนี้บ่มีได้แน่นอนสับก่อนชาติไม่มีจริงถึงว่าดงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยมีใจร้อยที่ตกกันกับพี่เจ็บจังสี่ความหักกัน
ฝนก็เหมือนจะตก ตอนนี้สว่างแล้วนะคะ สว่างแล้วสว่างแล้ว
ชาติหน้า
เออ
เจ้าหายได้บ่
เออ
ขอให้อายได้เป็นคู่ครองสายตาเธอนี่หันมามอง
บางคนก็ยังไม่ยอมแพ้นะคะ
หากอายไม่ปองเป็นคู่ครองของเธอ
หิวแล้วไม่ไหวครับ
กราบวิงวอนให้
หิวข้าว
ว่าภาวนาขอให้เราได้เจอสายเด็ดขอให้อายและเธอ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาเต้ยลาแล้วนะคะ เขาเต้ยลาแล้วแต่ทางนี้
ฝากลงสดต่ออีกหนึ่งนางเอกสาวจากทีมงาน
ได้ของกินแล้วนะ โอ้ย
สาวน้อยลำเพลินโชว์ฮักแพงวรัญญาภา
ฮักแพงโอ้น้องฮักแพงนี่ เขาดังเหมือนกันนะเนี่ย เขาดังเหมือนกันนะเนี่ยน้องฮักแพงเนี่ย
วันเพ็ญเดือนงาม
น้อง
สองนางคงแสงจันทร์ส่องหน้ามองส่องสาวไทย
ฮักแพง
คงช่างงามติดตาตรึงใจใครเห็นแล้วต้องฝันไปใจจนลืมไม่ลง ลอยกระทงปีกาย
อันนั้นปอมแปม
ชายใจเป็นลอยกระทงแสงไฟปลายเทียนลอยเวียนมาแฝวทั่ว
เดี๋ยวเราไปดู
อธิษฐาน
ตอนนี้ก็มีทีมน้องช้าง มาเต้ยลาด้วย
สองเฮาได้ลงใจลายนังขยาฟ้าแผลก่อนไปหวังใจเป็นเมียทางเดินนั้นห่างไกลไกลแต่ว่าทางหัวใจสิบ่ไกลแม่ลงคมลิ้นตัดสินข้างใหญ่พักใจหากายเธอไว้ให้มาดูแล้วแต่พอไปแล้วพี่ทำไมไม่กลับมาน้องคอยสัญญา
นี่ฝั่งนี้ก็มีทีม ช้างเครื่องช้างก็มานะน้องมิ่งน้องอุ้มบุญ น้องปีใหม่นะคะ มาเต้ยลาด้วยมาเต้ยลาด้วย
คนคำมาเยี่ยมของเราอธิษฐาน
เดี๋ยวไปดูนักร้องใกล้ๆก่อนนะคะ
ไว้หัวใจของให้โอยคงไว้หัวใจไว้คนนี้ไม่ ลอยกระทงเสียงไทายปีนี้มามองหาใครไม่มีแต่มีรักที่ห่วงหา ขอกระทงเจ้าจงเมตตาลอยไปมาฉันเข้ามาสัญญารักที่
นางเอกนางเอก
กระทงกระลอยลงไปแล้วกระทงกระลอยลงไปแล้วแนวใดหัวใจบอกทานอธิษฐานรักของอายในเจ้าแม่นตกตะลงหัวใจละของอายคงนักให้ตอนหัวใจเป็นของให้ตอนหัวใจเป็นของอามาตกลง
โอ้แต่คนก็ยังอยู่เยอะมากเลยนะคะ
ดินของเธอ
จากหักแพงวรัญญพร ส่งงานก่อนรับทีมนางเอกสาวสีแจ่ม
ออมแอมออมแอม
แก้มสกาวเดือน
โอ้ยเดชายเดชายฟังแต่เจ้าจอมเมาไม่ลงอ่อนฟังแต่เจ้าจอมเมาไม่ลงอ่อนมาได้ช้อนแต่แก่แล้วคงจะแย่อีหลี
โอ้ตอนนี้ออกมาเต็มวงแล้วนะคะ
เมียบ่ได้กินน้ำผัวบ่ได้หัวสะน้ำละของใจได้เจ้า
คือออกมาทุกคนเลย
หากินเหล้าลูกไม่บ่เอาสวมเสื้อมากะแลงคันเป็กได้แบ่งมาบ่ออกกระทองที่ร้องเอินสังคมถึงสิลงหาเพเติมยังไม่หากว่าหลับยำได้มันบ่ยอมเศร้าคงเราลงเป็กเศร้าเป็กแดงน้ำสีแดงแดงเอินว่าเราน้ำยาถึงเมื่อเขาน้ำเขาปลาเมื่อนังมังสาสิไม่นังมีนวล อยากมวนจะพอบักน้อยมวยมวยไปอยากจะมาหัวตาอันบ่รับไปสิกลับขึ้นมาเบิ่งลูกหาบ่ต้องมาห่วงเมีย เพราะว่าเบียร์มีแต่เงินไปหน้าเลิกแต่เราน้ำยาจะน้องหอดเราลังย้อนยังบ่เหลือมาเอาในสุแนวลิ้นใส่แก้วจะสีอ่อนเลือกแหกภาษาคนของแน่อย่ามาลองเทียบเสือกินเรียบสายยาเมลอ่อนเสือกินเรียบสายยาเมลอ่อนพอแล้วกระถอนเป็กแล้วก็แอแล้วไปเลยบ่เศร้าให้แก้วเบาหาเรื่องนินทามาสนใส่หัวซาสอนคนจะมาเบา
อ๋อมีแต่คนสวยๆน่ารักทั้งนั้นเลย
เช้าขึ้นมาพอหุงหาข้าวตาแทนต้นหน่อยเตือนแฟนเพราะมีเมียขี้เหล้า ซักผ้าซักผ่อนปัดกวาดบ้านเรือนเราดูแลลูกเต้าตอนไม่เมายังไม่กลับมา ดื่มสุราเขาว่าไม่ดีสมัยก่อนนี้สตรีเป็นแม่สีเรือนแต่ทุกวันนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ชายเป็นเมือง
เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เก่งไปได้เลยพี่น้อง